ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมกำลังอยู่กับเรานะครับทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel ครับในรายการข่าวความดีนะครับรายการนี้นั้นเป็นรายการข่าวหลักของสถานีนะครับที่ต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับคนทำดีกิจกรรมดีๆต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นแล้วยังไม่มีช่องทางประชาสัมพันธ์ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับที่นี่ข่าวความดีพร้อมครับที่จะนำเสนอมาเพื่อยกย่องนะครับแล้วก็ให้กำลังใจคนทำดีครับเพราะเราเชื่อว่าวันนี้ทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้ครับ
Hero Channel ค่ะ ค่ะซึ่งช่องทางในการติดต่อนะคะเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็แนะนำตัวกันมาสำหรับโครงการจิตอาสาต่างๆรวมถึงท่านที่ต้องการเป็นจิตอาสานะคะก็สามารถแนะนำตัวได้ผ่านทางหน้า
ครับ
Facebook นะคะซึ่งเป็นแฟนเพจของเราที่
ครับ
Hero Channel TV ค่ะก็แนะนำตัวกันมาเนาะไม่ว่าจะเป็นชื่อโครงการจะเป็นชมรมองค์กรมูลนิธิต่างๆนะคะก็สามารถแนะนำตัวกันเข้ามาได้หรือว่าในส่วนของท่านอื่นๆนะคะ
ครับผมก็
ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ
ใช่เลยนะครับไปดูที่หน้าแฟนเพจครับ นี่คือแฟนเพจของเรานะครับท่านพิมพ์คำว่า Hero Channel TV นะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าท่านเข้าประจำสม่ำเสมอนะท่านก็จะมีเรื่องราวที่จะสามารถแชร์ส่งต่อให้ได้หลากหลายครับเพราะว่าเราก็พยายามนะครับทีมงานก็พยายามไปค้นหานะครับเข้าไปเจอข่าวดีๆคนดีๆกิจกรรมดีๆการช่วยเหลือดีๆนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่สามารถเป็นตัวอย่างให้กับสังคมได้และเป็นการยกย่องของการทำดีเนี่ยเราก็จะพยายามดึงเข้ามาแชร์เข้ามาที่แฟนเพจของเรานะครับก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณท่านที่เข้าไปกดไลค์ด้วยนะครับวันนี้การสื่อสารผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับท่านผู้ชมที่ช่วยกันส่งต่อความดีวันนี้เกิดอานิสงส์
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปนะฮะเวลาท่านทำดีจะมีคนเห็นเช่นกันครับ
นั่นเองนะคะ
เอาละครับข่าวความดีวันนี้พร้อมนะครับที่จะทำหน้าที่ในการหยิบเรื่องราวดีๆมาพูดถึงนะครับ
ค่ะ
เราอยู่ในช่วงแรกของการสร้างสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับมีเครื่องหมายถูกเป็นสัญลักษณ์นะฮะ
ค่ะ นี่เลยแบบนี้
เราจึงต้องการที่จะมีพันธมิตรนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเปิดตัวนะครับให้กับท่านที่ทำความดีเช่นกันได้รู้จัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมีแผนครับในการที่จะเชิญนะครับกลุ่มจิตอาสาหรือว่าองค์กรเพื่อสังคมต่างๆเข้ามาสัมภาษณ์พูดคุยกัน
อ๋อใช่ค่ะ
นะครับเอาละครับวันนี้นะครับเราได้ติดต่อไปที่กลุ่มนี้ฮะ
ค่ะชื่อกลุ่มว่า Amnesty International Thailand นะคะซึ่งเป็นโครงการเกี่ยวกับจิตอาสาด้านไหนนะคะตอนนี้อยู่ในสายของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผมไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเขานะครับนะฮะนี่คือหน้าเว็บไซต์ของ Amnesty International Thailand นะครับสวัสดีครับผู้ที่อยู่ในสายกับเรานะครับเป็นตัวแทนของกลุ่มนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อเก่งไกรวิทย์นะครับ
ค่ะและวุ้นเส้นโรสรินค่ะวุ้นเรียนสายอยู่กับใครเอ่ย
นวรัตน์ค่ะ
คุณนวรัตน์นะคะ
ครับ คุณนวรัตน์หรือว่าชื่อเล่นคือคุณ
น้องค่ะ
น้องครับขอบพระคุณมากนะครับยังไงต้องฝากประชาสัมพันธ์ด้วยเช่นกันนะครับเราคือทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับ
ค่ะต้องขอบคุณทาง
ก็ออกอากาศ ครับผมทางทีวีดาวเทียมครับเชิญนะฮะคุณน้องครับ แนะนำตัวนิดนึงครับคุณน้องทำหน้าที่อะไร
ดิฉันเป็นผู้ประสานงานฝ่ายสื่อสารองค์กรของ Amnesty International ประเทศไทยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ทำหน้าที่ในการสื่อสารเรื่องราวต่างๆที่องค์กรทำกับสื่อมวลชนแล้วก็ภาคประชาสังคมทั่วไปค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทำให้เรารู้จักนิดนึงฮะว่า Amnesty นั้นคือหน่วยงานองค์กรที่ทำงานเพื่อสังคมด้านไหนอย่างไรครับแล้วก็ก่อเกิดขึ้นมานานแค่ไหนแล้วมีที่มาที่ไปอย่างไรฮะ
ค่ะ Amnesty International นะคะเป็นองค์กรที่ทำงานรณรงค์ด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ
ค่ะ
ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2504 ค่ะที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ
ครับ
ก็เริ่มจากการที่ทนายความคนหนึ่งนะคะอ่านข่าวเล็กๆกรอบเล็กๆในหนังสือพิมพ์ในข่าวนั้นระบุว่ามีนักศึกษาชาวโปรตุเกส2คนถูกจับกุมเพียงเพราะ
ค่ะ
ชนแก้วและพูดคำว่าเสรีภาพก็เลย เขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์มาค่ะแล้วก็เรียกร้องให้คนที่เห็นด้วยว่าการกระทำเช่นนี้ไม่เป็นธรรมส่งจดหมายถึงรัฐบาลโปรตุเกสนะคะแล้วในครั้งนั้นก็ปรากฏว่ามีคนที่อ่านหนังสือพิมพ์แล้วสนใจเรื่องนี้เห็นด้วยแล้วก็ ส่งจดหมายไปแล้วก็สุดท้ายเขาก็ได้รับการปล่อยตัวนั่นคือจุดเริ่มต้นของการรวมตัวกันของ Amnesty International ค่ะ
อืม
แสดงว่าถ้านึกถึงนะครับ Amnesty International Thailand ก็คือการทำงานในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเป็นหลัก
ใช่ไหมคะ
ค่ะต้องบอกนิดนึงนะคะชื่อองค์กรเนี่ย Amnesty International ค่ะและจะต่อด้วยชื่อประเทศ
ครับ
อ๋อค่ะ
นะคะอย่าง อยู่ประเทศไหนก็ใส่ชื่อประเทศนั้นถ้าพูดถึง Amnesty International ก็จะต้องนึกถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนแน่นอนและต้องนึกมากกว่านั้นก็คือการลงมือปฏิบัตินะคะคือเมื่อเราเห็นการละเมิดสิทธิ์แล้วก็จะต้องลงมือช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้นนะคะ Amnesty เนี่ยเป็นองค์กรที่รับสมัครสมาชิกนะคะแล้วสมาชิกเนี่ยจะต้องจ่ายค่าสมาชิกแล้วก็เป็นคนที่เราใช้คำว่าปฏิบัติการนะคะ
ครับ
ใน
ค่ะ
ผม
การเขียนจดหมายส่งข้อเรียกร้องถึงรัฐบาลต่างๆหรือว่าไปให้ความรู้เรื่องสิทธิมนุษยชนต่อกับคนในประเทศเหล่านั้นเพื่อที่จะสร้างเครือข่ายหรือว่าสร้างอาสาสมัครที่จะมาทำงานร่วมกันขยายวงให้กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ปัจจุบันสมาชิกมีกี่ประเทศครับแล้วก็ประเมินล่าสุดแล้วจำนวนสมาชิกของกลุ่มของท่านน่าจะประมาณเท่าไหร่
ค่ะ ตอนนี้เรามีสมาชิกนะคะแล้วก็ผู้สนับสนุนเนี่ยกว่า3ล้านคนใน150ประเทศทั่วโลกนะคะแล้วบางประเทศก็จะเป็นดินแดนด้วยอะค่ะที่ยังไม่เป็นประเทศส่วนออฟฟิศที่ตั้งสำนักงานเนี่ยจะอยู่ประมาณ70กว่าประเทศอะค่ะ
ครับ ครับ
อืมค่ะ
สำหรับในเมืองไทย
งั้นเราขอเป็น ครับเชิญฮะ
สำหรับ
ในประเทศไทยอยู่ที่ไหนฮะ
ในประเทศไทยออฟฟิศตั้งอยู่ที่ลาดพร้าวซอย1นะคะ
อ๋อ
ในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เรามีสมาชิกกว่า
ครับ
1,000 คนแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นทั้งนักเรียนนักศึกษาบุคคลทั่วไปทนายความอาจารย์ต่างๆหลากหลายอาชีพมากเลยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับเราขอเป็นสมาชิกซึ่งกันและกันนะฮะเป็นเพื่อนกันด้วยคนนะฮะเพราะว่าเราก็ทำงานด้านสื่อและอยากจะเป็นทีวีดาวเทียมแห่งความดีขอเรียนเชิญบ่อยๆมาพูดคุยกันมาอัปเดตข่าวสารกันนะฮะ
ได้ค่ะ ได้เลย
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณ
เอาละครับวันนี้นะฮะอยู่กับเราเนี่ยคุณอยากจะประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรเชิญได้เลยฮะ
จริงๆ Amnesty มีประเด็นรณรงค์หลายเรื่อง แต่คิดว่าเรื่องหนึ่งที่ทุกคนนะคะสามารถที่จะร่วมกันได้แน่นอนนะคะ
ครับ
นั่นก็คือการให้การศึกษากับเยาวชนของเราอะค่ะแต่การศึกษาที่ว่านี้จะเป็นมุ่งเน้นไปที่เรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะ
ครับ
อืมค่ะ
ตอนนี้เนี่ย Amnesty มีโครงการหนึ่งค่ะ เรียกว่าทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา ที่พูดที่ผ้าป่าเพื่อการศึกษาคืออะไร คือเราจะจัดพิมพ์หนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกว่าหนังสือเดินทางเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะ
ครับ
ในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยก็จะบรรจุไปด้วยว่า สิทธิมนุษยชน 30 ข้อตามหลักปฏิญญาสากลเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อะไรคือสิทธิประชาชนทั่วไปควรจะได้รับ หน้าที่ของรัฐในการที่จะดูแลในการที่จะเคารพปกป้องและส่งเสริมเรื่องสิทธิของเราคืออะไร หน้าที่ของประชาชนคือในเรื่องนี้ค่ะ เราก็จะให้การศึกษาเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อสร้างสังคมที่เป็นธรรมแล้วก็มีความสุขเพื่อสร้างที่ให้คนเคารพซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ความสนใจนะที่มีต่อกลุ่ม Amnesty เนี่ย มีมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ท่านมีวิธีการในการบอกข่าวบอกประชาสัมพันธ์ให้คนอื่นได้รู้จักท่านยังไงครับ
จริงๆ ถ้ามองภาพแอมเนสตี้ในเมืองไทยกับต่างประเทศเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย ในต่างประเทศเนี่ยชาวต่างชาติมักจะรู้จักบทบาทของแอมเนสตี้เป็นอย่างดี เรามีอาสาสมัครพร้อมที่จะเดินเข้ามาช่วยงานเยอะมากแต่ในเมืองไทยต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะเข้าหรือเข้ามามีบทบาทตั้งแต่ปี
อืม
2519 นะคะ ตั้งแต่เหตุการณ์ 6 ตุลา ที่มีการล้อมปราบมีการจับกุมนักศึกษาอะไรนั้นนะคะ แต่ว่าคนไทยเองก็ยังรู้จัก องค์กรเราน้อยมาก และยังให้ความสำคัญเรื่องสิทธิมนุษยชนน้อยมาก เพราะว่าอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของ หัวรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเรื่องสิทธิมนุษยชน
ค่ะ
ครับ
นะคะเป็นเรื่องของตัวเรา เป็นเรื่องของ การดำรงชีวิตอยู่อย่างสงบสุข และก็การเคารพซึ่งกันและกันมันไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวเลยอะค่ะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็ต้องอาศัยสื่อแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ก็ต้องขอบคุณทางรายการมากที่
อ๋อ
เป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะให้เราประชาสัมพันธ์ งานที่เราทำ
ค่ะ
ครับ
ประชาสัมพันธ์องค์กร และนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังจัดกิจกรรมในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยอะค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะเปิดภาพการทำงาน แล้วก็เชิญชวนน้องๆเนี่ยมาร่วมเป็นอาสาสมัครด้วยกันกับเรา
ครับ
ในส่วนของคนอื่นๆนะคะ
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะสร้างกิจกรรมอะไรที่ให้คนในหลาย ๆ กลุ่มเนี่ยค่ะสามารถมาร่วมกับเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
นั่นค่ะ
น่าสนใจมากนะคุณวุ้นเส้นนะครับ
ใช่ค่ะ
คือสิ่งหนึ่งที่ทางด้านของ Amnesty ทำเนี่ยนะครับการเข้าพื้นที่ไปตามมหาวิทยาลัยตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยนะครับก็อยากจะขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นะครับทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel เข้าไปด้วยนะฮะเรายินดีบอกได้เลยว่าทางกลุ่ม
ค่ะ
Amnesty เนี่ยสามารถที่จะ ฝากข่าวมาได้ตลอดเวลานะครับบอกกับเราได้ตลอดเวลาเหมือนเป็นช่องทางหลักช่องทางหนึ่งของท่านบรรจุเอาไว้ในด้านของการประชาสัมพันธ์ได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมถึงฝากบอกต่อยังเพื่อนที่ทำด้านของจิตอาสาด้วยนะครับ
ซึ่งอาจจะเป็นพันธมิตรด้านอื่นๆอย่างนี้นะคะ
ใช่เลยครับผมเข้าไปที่หน้านี้นะครับผมคุณน้องครับ ผมเข้าไปที่หน้าที่เป็นคอลัมน์ที่เขียนว่านักกิจกรรมนะฮะ
ค่ะ
นะครับนี่ผมสนใจตรงนี้ครับ
มีอะไรที่น่าสนใจในนี้บ้าง
เดี๋ยวตอนท้ายๆเราจะพูดถึงเรื่องของการทอดผ้าป่าเมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเราอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับไปดูที่เว็บไซต์เขียนว่านักกิจกรรมของ
ค่ะ กับ
Amnesty นะฮะ International นะครับเป็นพลังหลักในการรณรงค์ที่ประสบความสำเร็จ
Amnesty ค่ะ ค่ะ
ตลอด 50 ปีที่ผ่านมานะครับ เรียนถามนิดนึงว่าการที่จะมาเป็นนักกิจกรรมเป็นจิตอาสากับกลุ่ม Amnesty เนี่ยนะครับจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างและจะเข้ามาช่วยงานด้านไหนฮะ
คุณสมบัติก็คือแค่คุณเป็นคนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนประเด็นทางด้านสังคมนะคะแล้วเป็นคนที่ไม่สามารถทนอยู่ได้ถ้าเห็นความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นในสังคมคุณสมบัติแค่นี้ค่ะง่ายๆคุณมีเวลามากพออาจจะมีเวลา
อืม ค่ะ
มาเข้าที่ออฟฟิศเราหรือว่าคุณจะทำงานออนไลน์ก็ได้นะคะคุณสมบัตินี้เป็นคุณสมบัติหลักเลยอะค่ะ
ครับ
งานของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นแผนกไม่ว่าจะเป็นนักกิจกรรมที่พูดถึงและนักรณรงค์ก็อาจจะไปออกบูธจัดกิจกรรมตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทยเราไม่ว่าจะภูมิภาคใดก็ตามนะคะอาจจะไปจัดที่ทางมหาลัยหรือว่าร้านกาแฟร้านหนึ่งจัดคุยกันมีกิจกรรมรณรงค์ให้หรือว่าจะมาฝึกงานกับเราอะนะคะน้องๆที่อยู่ในสถาบันการศึกษาแล้วถ้าสนใจเรื่องราวเหล่านี้ซึ่งมันจะมีมิติทางต่างประเทศด้วยการทำงานของ
อืมค่ะ
Amnesty เนี่ยไม่ได้เฉพาะว่าจะต้องทำงานในเมืองไทยนะคะสิ่งหนึ่งที่เราพยายามปลูกฝังก็คือความเป็นสากลนะคะความ
ครับ
ค่ะ
เป็นสากลที่ว่านี้ก็คือการไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ได้คำนึงว่าโอ๊ยเพราะว่าเป็นคนไทยด้วยกันเลยช่วยกันเพราะว่านับถือศาสนาเดียวกันเลยช่วยกันเพราะว่าเรารู้จักกันแต่ Amnesty พยายามสร้างวัฒนธรรมแบบนี้ให้เกิดขึ้นนะคะว่าในฐานะมนุษย์คนหนึ่งถ้าคุณได้รับความไม่เป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นใครเราพร้อมจะช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเด็กที่จะมาฝึกงานกับเราอะค่ะก็จะได้
ครับ
แง่มุมเหล่านี้ไปด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มาฝึกงานมาเป็นอาสาสมัครชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่าจะอยู่กับเรายาวนานก็ได้นะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติง่ายๆไม่ได้มีอะไรมากอะค่ะ
ครับ ยกตัวอย่างนิดนึงได้ไหมครับว่าในเรื่องของความไม่เป็นธรรมนะฮะในกรณีที่พบปัญหาอะไร แล้วจึงจะติดต่อไปที่กลุ่ม Amnesty ให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับแล้วการติดต่อช่องทางไหนบ้าง
อานั่นสิ ค่ะ
คืองานของ Amnesty ที่บอกว่าเราเป็นงานรณรงค์อาจจะต้องขยายความนิดนึงการรณรงค์ที่ว่าสำหรับในเมืองไทยเนี่ยเราจะรณรงค์ได้ในเชิงนโยบายเช่น
ครับ
ถ้ามีนโยบายต่างๆตอนนี้ที่เรากำลังทำกันอยู่ก็คือยุติการทรมานหมายถึงการ
ครับ
ค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะคะกระทำกับพลเรือนเช่นการซ้อมผู้ต้องหาค่ะ
อืมค่ะ
หมายความว่า ถ้าจับกุมได้แล้ว สันนิษฐานว่าเป็นผู้กระทำความผิดแล้วเขาไม่ยอมรับผิดก็มีการซ้อมเกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะแอมเนสตี้พยายามจะเรียกร้องรัฐบาลไทยในการที่จะหยุดยั้งไม่ให้มีการปฏิบัติการเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขกฎหมายและให้เห็นว่าการทรมานเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นไม่ว่ากับใครก็ตามนะคะ
อื ม
ค่ะ
อันนี้ก็ส่วนเรื่องประเด็นที่เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าแอมเนสตี้ในเมืองไทยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือคนเหล่านั้นโดยตรงแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายได้นั่นหมายความว่ากฎหมายดีมีการคุ้มครองแล้วเนี่ยค่ะผู้ที่ถูกละเมิดในประเทศของเราก็จะได้รับการคุ้มครองไปด้วย
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็อย่างพูดถึงคือเรื่องงานสิทธิมนุษยชนศึกษานั่นก็คือการให้การศึกษาเรื่องสิทธิมนุษยชนอันนั้นเป็นอีกงานหนึ่งของเราอะนะคะซึ่งจะเป็นการต่อยอดวิธีความคิดของคนในสังคมอะค่ะให้เคารพซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาละครับทีนี้มาถึงเรื่องของการเป็นสมาชิกนะฮะ
ค่ะน่าสนใจมาก
แล้วก็รวมถึงเรื่องของการได้รับการสนับสนุนนะฮะงบประมาณในการทำงานนี่มาจากไหนฮะ
ค่ะ งบประมาณในการทำงานต้องบอกว่า 100% เลยเนี่ยนะคะมาจากค่าสมาชิกอย่างที่บอกนะคะแอมเนสตี้มีสมาชิกทั่วโลก3ล้านกว่าคนในประเทศไทยเนี่ยค่าสมาชิกตอนนี้อาจจะแค่100บาทสำหรับนักศึกษา200บาทสำหรับบุคคลทั่วไปแต่ในประเทศอื่นๆมีสมาชิกเยอะมากและเงินอีกส่วนหนึ่งก็คือเงินบริจาคจากบุคคลธรรมดาค่ะเราไม่รับเงินจากรัฐบาลเราไม่รับเงินจากพรรคการเมืองใดๆทั้งสิ้นเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเนื่องจากการทำงานที่ต้องการความโปร่งใสและเป็นอิสระงานหลายส่วนของเราเนี่ยทำงานในการตรวจสอบการทำงานของภาครัฐด้วยเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้รับเงินจากองค์กรเหล่านี้เลยนะคะเพื่อความโปร่งใสและน่าเชื่อถือค่ะ
ครับ ครับดังนั้นเราจึงได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกเท่านั้น
ค่ะ สมาชิกและบุคคลทั่วไปที่มีจิตศรัทธาแล้วก็ศรัทธาในการทำงานของเราอะค่ะ
โอเค
ค่ะ
ครับผม
อย่าง
ซึ่งก็สามารถเข้าร่วม
ค่ะก็
ครับสมาชิกนี่เป็นประมาณปีเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ สมาชิก
ค่าสมาชิกนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ค่ะถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาในปีละ100บาทค่ะส่วนบุคคลทั่วไปเนี่ยปีละ200บาทค่ะ
อืม
ครับ
เท่านั้นนะคะ
เอาละครับมาถึงช่วงท้ายฮะอยากจะให้ไปที่เรื่องของผ้าป่าการศึกษาครับผมอยู่ที่หน้าแฟนเพจฮะพิมพ์เข้าไปที่นะ Amnesty Thailand นะครับก็จะเจอที่หน้าแฟนเพจนะครับนะมีสัญลักษณ์รูปโลโก้ก็คือแท่งเทียนแล้วก็มีขดลวดหนามอันนี้หมายความว่าอะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ คืออันนี้อาจจะคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าคำสุภาษิตจีนนิดนึงนะคะ
ครับ
ที่บอกว่าจุดเทียนดีกว่ากลด่าความมืดนะคะ
อ๋
อ
คือื
ม
อ
เทียนของเราเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของความหวังแสงสว่าง
ครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนลวดหนามอะค่ะมันหมายถึงอุปสรรคต่างๆที่มันมีอยู่รายล้อมรอบคนทั่วไปที่มีอุปสรรคขวากหนามแต่เราเนี่ยก็ยังถือว่าถ้าเรามีความหวัง กับสิ่งที่เราทำอยู่อะค่ะเทียนเล่มหนึ่งส่งต่อให้เทียนอีกเล่มหนึ่งเราเชื่อว่าต่อไปแสงสว่างมันก็จะ เพิ่มมากขึ้นนะคะนั่นหมายความว่า
ครับ
อืมค่ะ
ถ้าทุกคนอยู่ได้ด้วยความหวังแล้วก็ต่อสู้ยืนหยัดต่อสู้กับอุปสรรคที่เราพบเจอค่ะสักวันหนึ่งเราจะถึงเป้าหมายที่เราหวังไว้ค่ะ
ครับ เอาละครับไปกันที่นี่ฮะนะครับในเรื่องของการที่วันนี้ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากนะครับดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงนะครับมาร่วมด้วยนะครับในการทำกิจกรรมนะครับ
ค่ะ เราเห็นในหน้าเพจนะคะมีศิลปินที่ไปร่วมกิจกรรมของ Amnesty International Thailand ด้วย
ครับ
ค่ะก็เมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาเราเพิ่งจัดแถลงข่าว เปิดตัวโครงการผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
เพื่อจะเชิญชวนคนทั่วไปนะคะเชิญชวนสื่อมวลชนเนี่ยมาบอกเล่าว่าเรามีโครงการนี้แล้วก็อยากจะชวนคนที่มีจิตศรัทธาผู้ใหญ่ใจดีคนใจบุญทั้งหลายเนี่ยมาร่วมทำบุญด้วยกันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องต้องบอกว่าเป็นวิทยาทานเนาะเป็นการให้อีกรูปแบบหนึ่งอะค่ะเราอาจจะไม่ได้เอาเงิน ไปสร้างสิ่งปลูกสร้างแต่ว่าเราพิมพ์หนังสือเล่มเล็กๆเล่มนี้ซึ่งหนังสือเล่มนี้ค่ะจะเป็นการกระจายความรู้เพิ่มมากขึ้นเยาวชนของเราต่อไปค่ะ
ครับ ครับเห็นมีดารามาร่วมด้วยนะครับมีเซเลบริตี้โมเดลคุณโมอามีนา
ค่ะ
และคุณปาร์คคุงนะฮะหนุ่มๆจากวงมัสคีเทียนะครับก็ถือว่าแสดงว่ากิจกรรมของท่านนี่นะค่อนข้างจะเป็น
อืมค่ะ
ที่น่าสนใจนะครับ เอาละฮะสุดท้ายเลยฮะฝากเชิญชวนเลยครับอยากจะให้ท่านสรุปท้ายนิดนึงให้กับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันกับกลุ่มของท่านนะครับ
ค่ะ
Amnesty Thailand ครับ
ค่ะก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะมาร่วมกับเรานะคะยังไม่รู้ว่าจะเริ่มอย่างไรดีโครงการเล็กๆโครงการนี้คิดว่าทุกคนสามารถที่จะมาร่วมกันได้นะคะมันเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ hardcore จนเกินไปนะคะเรายังต้องการ งบประมาณอีกพอสมควรในการที่จะจัดพิมพ์หนังสือเล่มเล็กๆนี้เพื่อไปแจกให้กับเด็ก 20,000 คนในจังหวัดเชียงรายนะคะ
ครับ
ถ้า ก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่านร่วมบริจาคกับเราได้ก็สามารถที่จะโอนเงินนะคะผ่านเข้าธนาคารกสิกรไทยสาขาลาดพร้าว10ของได้นะคะแล้วก็
ครับ
หมายเลขบัญชีเนี่ยก็จะชื่อว่า Amnesty International Thailand ค่ะเลขที่บัญชีก็752นะคะ2378695ค่ะ
ครับ ครับ
752 2378695นะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆหนังสือเล่มนี้ราคา25 บาทนั่นหมายความว่าถ้าคุณบริจาค100
ค่ะ
บาทจะมีเด็ก4คนค่ะที่จะได้ประโยชน์จากหนังสือเล่มเล็กๆนี้นะคะเพราะฉะนั้นเงินจำนวนไม่มากเลยแต่มันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับในสังคมเราได้จริงๆค่ะ
อืมค่ะ
ครับที่หน้าจอตอนนี้เราขึ้นให้นะครับก็เป็นเบอร์โทรของท่านนะครับแล้วก็ ที่แน่นอนนะครับหาเจอง่ายๆครับก็คือพิมพ์คำว่า Amnesty International Thailand หรือว่า Amnesty Thailand เจอแน่นอนขอบคุณครับคุณน้องนวรัตน์
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ประสานงานฝ่ายสื่อสารองค์กรนะครับขององค์กรดีๆที่ทำงานในด้านของสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจและขอเป็นเพื่อนด้วยคนเป็นช่องทางสื่อมวลชนที่อยากจะร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างสรรค์ความดีวันนี้ขอบคุณมากโอกาสหน้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
เรียนเชิญใหม่นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แบบนี้เลยนะฮะทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel ถ้าคุณเป็นนะครับโครงการดีๆนะครับ
ค่ะ
ชมรมองค์กรสมาคมที่ทำงานด้านของเพื่อสังคมก็เข้ามาประชาสัมพันธ์ได้เลยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายพักสักครู่ครับกับที่นี่รายการข่าว
ค่ะ ความดี
ความดีครับ